สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องรวิวรอีกครั้งนะคะ วันนี้รวิวรมาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่อง ตื่นมาอีกทีก็มีสามีแล้ว เรื่องราวของอนิงที่ต้องสลับกันใช้ร่างกับฝาแฝด แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้หลับไหลไปถึงสามปี พอตื่นมาอีกทีก็พบว่าฝาแฝดของตนได้จากไปแล้ว แต่นั้นยังไม่น่าตกใจเท่ากับพอตื่นมาปุ๊บ ก็ดันมีสามีปั๊บ เรื่องราวสุดอลวนนี้จะดำเนินไปอย่างไร ติดตามต่อได้ในเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของรวิวรไว้ ทั้งทาง YouTube และ TikTok เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ
บทที่เก้าคืนนั้นหยางหนิงนอนไม่หลับกระสับกระส่ายจนหลิงหัวถามเสี่ยวหนิงเป็นไร ข้านอนไม่ค่อยหลับเด็กหนุ่มตอบทำไมถึงนอนไม่หลับ ข้ากำลังคิดหาวิธีให้อดีตอมาตย์ลู่ ถอนมั่นคุณชายหลี่อี้ซึ่งน่าจะเป็นไปได้ถ้าท่านลู่ได้ข่าวความเสเพลของคุณชายหลี่ แต่จะทำยังไงให้ท่านลู่ได้ข่าวนี่สิข้ากำลังคิดหาวิธีอยู่เด็กหนุ่มเอ่ยพลางยกแขนก่ายหน้าผากหลิงหัวจึงตะแคงตัวเข้าหาร่างเล็กพลางถามว่าเจ้าเชื่อที่คุณชายหลี่บอกเหรอคำถามของหลิงหัวทำให้หยางหนิงสะดุดหูเจ้าจะว่าที่คุณชายหลี่กล่าวมาเป็นความเท็จเหรอจริงสามส่วนเท็จเจ็ดส่วนแล้วความจริงคืออะไรอ่ะหยางหนิงถามเอาแขนที่ก่ายหน้าผากลงตะแคงเข้าหาอีกฝ่ายเช่นกันเพื่อจะได้ฟังเรื่องราวอย่างถนัดชัดเจน ความจริงคือหลี่อี้เป็นชายรักชายคนรักของเขาคือฟางหมิงเจ้าของบ่อนพนันและหอคณิกาบิดาของหลี่อี้ ย่อมไม่พอใจจึงมั่นหมายคุณหนูลู่ให้บุตรชายหวังว่าจะทำให้บุตรชายกลับตัวกลับใจได้และการมั่นหมายนี้อำมาตย์หลี่ได้ขอให้พระสนมหลินช่วยเป็นสื่อ แล้วที่ว่าคุณชาย อูกุ้ย เคยชอบพอกับคุณหนูลู่เป็นความจริงหรือไม่ ตามข่าวที่ได้มาเรื่องนี้เป็นความจริงอยู่แต่แม่ทัพอูกับอดีตอำมาตย์ลู่ไม่กินเส้นกันเมื่อสองปีก่อนจวนแม่ทัพก็ได้ส่งแม่สื่อไปทาบทามคุณหนูหลินเจียวน้องสาวพระสนมหลินให้แก่คุณชายอูกุ้ย ซึ่งเป็นเวลาก่อนหน้าการมั่นหมายของหลี่อี้และคุณหนูลู่ซวงปีกว่า กล่าวจบหลิงหัวก็พลิกตัวหันหลังให้เป็นการตัดบท นี่เจ้ายังบอกเรื่องราวไม่กระจ่างเลยนะหยางหนิงเอ่ยแต่สิ่งที่ตอบมาคือเสียงกรนของอีกฝ่าย มีง้อก็ได้วะหยางหนิงก็เลยพลิกตัว หันหลังให้เช่นกัน สายของวันรุ่งขึ้นเจ้าบ้านตระกูลหยางหยางทงได้เรียกบุตรชายหญิงทุกคนมาพบที่ห้องน้ำชา เมื่อทุกคนนั่งลงเรียบร้อยหยางทงก็กล่าวว่าที่พ่อเรียกลูกทุกคนมาพร้อมหน้าในวันนี้ก็เพราะมีเรื่องสำคัญจะปรึกษาท่านแม่ของพวกเจ้าได้สิ้นบุญไปสามปีแล้วเวลานี้บ้านตระกูลหยางจึงขาดนายหญิงพ่อเองก็ไม่คิดที่จะแต่งงานใหม่เพราะว่าพวกลูกๆก็เติบใหญ่กันแล้ว และเพราะว่าพวกเจ้าเติบใหญ่การมีคู่ครองจึงเป็นเรื่องจำเป็นแม้ว่าอาหนิงได้ชื่อว่าแต่งงานแล้วแต่เพราะความฉุกละหุกเรื่องราวหลายอย่างจึงจัดการไม่แล้วเสร็จอย่างสินเดิมที่ควรมีก็ยังไม่ได้จัดการสินสอดที่ควรได้ก็ยังมิได้ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าบ้านเราขาดนายหญิงหยางทงกล่าวยังไม่จบประโยคดีหยางกว่างบุตรชายคนรองที่เป็นคนมีนิสัยตรงไปตรงมาก็เอ่ยแทรกขึ้นว่าท่านพ่อท่านอยากจะทำอะไรยายไม่พูดออกมาตรงๆหยางทงมองหน้าลูกๆทุกคนด้วยสายตาสงบนิ่งก่อนจะกล่าวว่าคือว่าพ่อคิดว่าเวลาเนี้ย เหมาะสมจะเลื่อนซูอีเหนียงจากอนุขึ้นมาเป็นฟูเหรินหากลูกคนใดเห็นด้วยก็ยกมือขึ้นพอเขากล่าวจบหยางถิงบุตรชายคนเดียวของเขาก็ยกมือขึ้นแล้วนางก็มองสบตาหยางหนิงอย่างอ้อนวอนหยางหนิงจึงยกมือขึ้นหยางผิงเห็นหยางหนิงยกมือก็ยกมือขึ้นด้วยอีกคนมีเพียงหยางกว่างเท่านั้นที่ไม่ยอมยกมือหยางทงจึงกล่าวเสียงดังฟังชัดว่า ในเมื่อ ลูก เห็นพ้องด้วยสามในสี่พ่อจะจดทะเบียนแต่งตั้งซูอีเหนียงซูหงขึ้นเป็นฟูเหรินคนเป็นพ่อกล่าวไม่ทันจบหยางกว่างก็ทำเสียง อย่างไม่พอใจแล้วลุกเดินออกไปจากห้องนั้นทันที หยางหนิงเห็นพี่รองออกไปอย่างไม่พอใจก็รีบตามไปพี่รองรอข้าด้วยหยางกว่างได้ยินเสียงน้องชายคนเล็กเรียกก็หยุดเท้าหันไปมองเห็นหยางหนิงวิ่งไล่ตามมาพอมาทันเด็กหนุ่มก็เอ่ยว่าพี่รอง ท่านไม่ชอบใจเรื่องที่ท่านพ่อจะแต่งตั้งซูอีเหนียงขึ้นมาเป็นฟูเหรินเหรออืมหยางกว่างพยักหน้าแล้วโอบไหล่คนเป็นน้องเดินไปพลางสนทนาไปพลางพี่รองทำไมท่านถึงไม่พอใจอ่ะตระกูลหยางมีฟูเหรินจะได้ส่งแม่สื่อไปทาบทามคุณหนูลู่ซวงให้มาเป็นพี่สะใภ้รองให้ข้ายังไงล่ะเจ้าคิดเหรอว่านางจะจัดการได้หยางกว่างย้อนถามน้องชายมันเป็นหน้าที่ของนางไม่ใช่เหรอ นางไม่มีคุณธรรมพอหมายความว่ายังไงพี่รองหยางกว่างไต่ตองอึดใจหนึ่งแล้วกล่าวว่าข้าเคยได้ยินนางลอบนินทาและสาปแช่งท่านแม่ ฮะ หยางหนิงอุทานแล้วกล่าวต่อว่าข้าจะรีบวิ่งกลับไปบอกท่านพ่อว่าข้าไม่เห็นด้วยช้าไปเสียแล้วคุณชายหนิงหยางกว่างเอ่ยล้อน้องทางยกมือยีผมอีกฝ่ายเล่นเจ้าโตแล้วนะคำพูดเมื่อเอ่ยออกไปแล้วไม่อาจกลับคำนางจะข่มเหงพวกเราไหมดวงหน้าอ่อนเยาว์มีแววกังวลฉายชัด ไม่มีทางข้ากับพี่ใหญ่อะล้วนเป็นผู้ใหญ่แล้วนางไม่กล้าทำอะไรแน่ส่วนเจ้าผู้ใดกล้ารังแกเจ้า ก็ต้องเจอหมัดพยัคฆ์ของข้าก่อนพี่รองนางเป็นสตรีนะ สตรีแล้วเป็นไรอ่ะสตรีที่ไม่มีคุณธรรมก็ต้องถูกทุบเช่นกันพี่รองข้ามีวิธีทำให้ตระกูลลู่ถอนมั่นคุณชายหลี่ล่ะหยางหนิงเปลี่ยนเรื่องสนทนาวิธีอะไร เดี๋ยวไปที่เรือนของท่านแล้วข้าจะบอกหยางกว่างเข้าใจเรื่องราวบางเรื่องไม่ควรแพร่งพรายจึงตอบรับว่าได้ พอถึงเรือนพักของคุณชายรองตระกูลหยางหยางกว่างก็สั่งบ่าวให้นำน้ำชาขนมและสุรามา พอบ่าวยกของมาขึ้นโต๊ะเรียบร้อยหยางกว่างก็รินสุราให้ตนเองและผลักชุดน้ำชาไปตรงหน้าน้องชายหยางหนิงเห็นพี่ชายดื่มสุราดูน่าอร่อยก็ลอบกลืนน้ำลาย พี่รองให้ข้าดื่มสุราด้วยสิ ไม่ได้เจ้ายังเด็ก หยางหนิงทำแก้มป่องอะไรกันฟะเดี๋ยวก็ว่าข้าโตแล้วเดี๋ยวก็ว่าข้ายังเด็ก ไม่ว่าจะยังไงหยางหนิงจำได้ว่าพี่รองแพ้ลูกตื้อของเขาที่สุดหน้าพี่รองให้ข้าดื่มสุราสักถ้วยหนึ่งนะว่าแล้วเด็กหนุ่มก็ลุกไปนวดบ่านวดไหล่ของพี่ชายถ้วยเดียวนะหยางกว่างเอ่ยเสียงเข้มใช่ใช่ใช่หยางหนิงพยักหน้ารัวๆเฮ้ยหยางกว่างถอนหายใจเบาๆแล้วรินสุราลงถ้วยยื่นให้น้องชายหยางหนิงรับถ้วยสุราไปอย่างยินดีและกำลังจะยกขึ้นดื่มดื่มเลยดื่มเลยดื่มเยอะๆจะได้เมาคืนนี้จะได้จัดการง่ายๆ เสียงหลิงหัวดังขึ้นแล้วเขาก็ก้าวเข้ามาในห้องนั้น ทำเอาหยางหนิงรีบชะงัก แล้ววางถ้วยสุราลงบนโต๊ะพลางเดินมากระแทกนั่งลงอย่างอารมณ์บูดอ้าวทำไมไม่ดื่มหลิงหัวถามเด็กหนุ่มแล้วนั่งลงข้างๆเรื่องของข้าหยางหนิงตอบเสียงรั้นๆ เจ้าไม่ดื่มข้าดื่มเองว่าแล้วหลิงหัวก็คว้าสุราถ้วยนั้นขึ้นดื่มพี่หลิงหยางกว่างเรียกแล้วกล่าวต่อว่าท่านไปดูสนามประลองมาหรือใช่แล้วมีผู้ที่น่าจับตาหรือไม่หยางกว่างถามพลางรินสุราให้แก่หลิงหัวอีกถ้วยมีอยู่คนหนึ่งชื่อว่าตงฟางยื่อมาจากเกาะทางทะเลตะวันออกอาวุธที่ใช้เป็นดาบที่ยาวกว่าดาบทั่วไปและคมกล้ามากขบวนท่าที่ใช้ดูไม่พลิกแพลงแต่เน้นความฉับไวดุดันและเฉียบขาดกลิ่นอายสังหารรุนแรง ท่านหนักใจหรือไม่ไม่แต่ก็ไม่ควรประมาทฮึมหยางกว่างพยักหน้าเสี่ยวหนิงหลิงหัว เรียกเด็กหนุ่มที่ทำได้เพียงคีบกับแกล้มบนโต๊ะกิน เรียกข้าทำไมน้ำเสียงไม่ยินดียินร้ายหลิงหัวล้วงตั๋วเงินออกจากอกเสื้อจำนวนหนึ่งยัดใส่มือหยางหนิงเด็กหนุ่มมองตั๋วเงินในมือแล้วถามว่าเจ้าเอาเงินให้ข้า มากมายขนาดนี้เพื่ออะไรให้เจ้าเอาไปพนัน ข้างตรงฟางยื่อแบ่งพนันหลายๆเจ้ามือทุกรอบจนกว่าจะถึงสามรอบสุดท้ายหยางหนิงเข้าใจวิธีพนันในสนามประลองตระกูลเหออยู่จึงถามทื่อๆว่า แล้วข้าจะได้เท่าไหร่ เงินที่ได้หักทุนแล้วเจ้าสามข้าเจ็ด เริ่มทำงานตั้งแต่พรุ่งนี้ หลิงหัวกล่าว ก็ได้ หยางหนิงว่าแล้ว เอาตั๋วเงินพับเก็บในอกเสื้อ แต่ข้าจะพาเสี่ยวชิงไปด้วย ตามใจ พี่รองข้ามีเรื่องจะบอกท่าน หยางหนิงหันไปสนใจพี่ชาย และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหลี่อี้ที่รู้มาให้ฟังจนหมด ก่อนจะเสริมท้ายว่าพี่รอง ส่งจดหมายไปบอกกล่าวให้อดีตอำมาตย์ลู่รู้ เขาจะต้องขอถอนหมั้นบุตรสาวของหลี่อี้อย่างแน่นอน เป็นแผนการที่ยังไม่ดีพอ หยางกว่างกล่าว ไม่ดีตรงไหนอ่ะ ข้าชอบพอคุณหนูลู่ แล้วส่งจดหมายไปบอกบิดานางว่าคู่หมั้นของนางไม่ดี บิดานางจะเชื่อเหรอ หยางกว่างกล่าว พี่หยาง ข้ามีวิธีที่แนบเนียนกว่า หลิงหัวเอ่ยขึ้น วิธีอะไร หยางกว่างถามอย่างสนใจ เพื่อปล่อยข่าวเรื่องนี้ท่านให้คนไปหาคนรู้จักหรือญาติของตระกูลลู่ บอกกล่าวเรื่องนี้แล้วจ้างวานให้เขาเดินทางไปหาอดีตอำมาตย์ลู่ อ้างว่าไปธุระที่เมืองนั้นแล้วแวะเยี่ยมตระกูลลู่ เยี่ยมมาก หยางกว่างยกยิ้ม เสียงเคาะประตูดังขึ้น ผู้ใด เจ้าของห้องส่งเสียงถาม พี่รองเป็นข้าเอง เสียงหยางถิงตอบ แล้วนางก็ผลักประตูที่ไม่ได้ใส่กลอนให้เปิดออก พลางเดินชดช้อยเข้ามา นางส่งยิ้มหวานหยาดเยิ้มให้หลิงหัว อ้อ พี่หลิงก็อยู่ที่นี่
นิยายเรื่องนี้จะลงฟรีให้ฟังจนจบ และเมื่อจบแล้วจะทยอยลบคลิปออก หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการฟังฉบับเต็ม สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ เมบ มาร์เก็ต นะคะ